สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ลองไม่รู้ไม่ทำดู ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับมาพบกันกับ YouTube ช่อง พเนจรข่าวครับ พาเดินทางอากาศหนาวๆขึ้นไปทางเหนือครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเดินทางมาทำบุญ ทางภาคเหนือครับ จะขึ้นไปทำบุญแจกของเด็กชาวเขาในจังหวัดน่านครับ ก็มาถึงที่เพชรบูรณ์ก่อนครับ ก็เป็นวัดผาซ่อนแก้วครับ ผมก็มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คือบรรยากาศงานท่องเที่ยว คือมาทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์สืบกับพระอาจารย์สอนชัยครับเดินทางมา ทำบุญกัน นะครับ จะไปแจกของเด็กคณะ คณะบุญคณะ คณะกองบุญนะครับ นี่นี่นี่พระอาจารย์ผมพระอาจารย์สืบครับ นี่ท่านผู้ชมดูฮะ นี่ แหม เอ่อ คณะกองบุญเรามาจากไอ้วัดอะไรนะพระอาจารย์ครับเนี่ยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อ่าวัดจันทรประสิทธิ์นะครับ อำเภอในเมืองตำ
อำเภอในเมือง
อำเภอในเมือง
อำเภอบ้านไผ่ตำบลในเมือง
เอ่ออำเภอบ้านไผ่ ตำบล ในเมือง
ตำบลในเมือง
ตำบลในเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เนี่ยก็มาเป็นคณะของพระ ไอ
โยมพี่ปู
เออโยมพี่ปู โยมพี่ปูเป็นหัวหน้าคณะ ทีนี้พระอาจารย์เนี่ยไอของพระอาจารย์เนี่ยก็คือรวบรวมกันเป็น
รวบรวมกันเป็น
คือเป็นยังไง
รวบรวมเป็นเป็นอ่า
คือคณะครูครูสอนปริยปริยัติธรรมน่ะ
คณะ
ในโรงเรียนใช่ไหมล่ะผมเห็นโรงเรียนแล้วเมื่อวานนี้ผมก็ถ่ายคลิปโรงเรียนไปแล้ว ก็คือรวบรวมเงินกัน เพื่อจะไปแจกของให้เด็กชาวเขาให้ชาวเขานะฮะ
เบอร์ขาดเสียให้สิ ขาดเสียให้สิ
นี่นี่นี่
ขาดเสียให้สิกันหนาว
นี่ก็มามีก็มีพวก เอ่อมีญาติโยมมีอะไรก็หลายอย่างมานี่เราอยู่บนวัดผาซ่อนแก้วแล้วท่านผู้ชมดูเนี่ย ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นผมมา พักอยู่รีสอร์ทตรงตรงเนี้ย นานแล้วหลายปีแล้ว แต่คืออย่างว่าประติมากรรมเขาดูดูท่านผู้ชมเนี่ยเขาทำวิจิตรมากเลย ก็เราจะแวะขึ้นไปทำบุญนะครับ มากับคณะกองบุญของสายบุญของวัดจันทรประสิทธิ์ อ๋อเดี๋ยวถอดรองเท้าตรงนู้นฮะ นี่นี่ท่านผู้ชม เราต้องฝากรองเท้าไว้ก่อน ก็เขาจะไปแจกของเด็ก ในชาวเขาแล้วก็ไปทำกับคงกับข้าวก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็ว่ากันไปนะฮะ ให้กับเด็ก ทางจังหวัดที่จังหวัดน่านนะครับเป็นอยู่บนเขา ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนู้นนะฮะ ผมใส่ถุงเท้ามาด้วย ท่านผู้ชมดูตรงนี้ เดินมาตรงนี้ฮะ ก็จะมีของฟงของฝากอะไรต่างๆก็ซื้อได้วัดผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศตรงนี้ก็เนี่ยมากับ ก็มีญาติโยมด้วยแล้วก็มีคณะของพระสงฆ์นะครับพระเนน นะครับที่จะไปร่วมร่วมทำบุญกันแต่อากาศหนาวมากท่านผู้ชมหนาวเย็นจริงๆต้องยอมรับ ตอนนี้หนาวจริงๆ เนี่ยท่านผู้ชมดู แต่วัดผาซ่อนแก้วนี่ก็สวยมากครับเนี่ย คือประติมากรรมก็เหมือนเป็นเก่าแก่เป็นโบราณอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูแต่อากาศมันหนาวมาก นี่นี่นี่พเนจรข่าวครับ ทำข่าวเสร็จก็มาเที่ยว เนี่ยท่านผู้ชมดู ดูฮะเนี่ยนี่นี่ ก็ บรรยากาศของการท่องเที่ยวนะครับ พระเณรที่ได้มาก็มาเซลฟี่อะไรกันต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอากาศหนาวๆผมก็เพิ่งไปวิปัสสนามาที่ อ่าลพบุรีครับ อ่าตรงอำเภอชัยบาดาล แต่ก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในฮะ ก็ใครแวะมาเที่ยวอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆครับอุณหภูมิกำลังดีตอนนี้ ก็ไม่เย็นมาก ก็ผมถือว่ายอดเยี่ยมครับเดี๋ยวจะไปตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ฮะ ไปตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมดู ก็วัดผาซ่อนแก้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวฮะ ก็มีรูปหล่อ คือก็จะมีพระพุทธรูปหน้าตัดนะครับ ก็เรียงกันอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมดูฮะ นี่นี่ ผมก็มีความสุขได้มาทำบุญด้วยได้ถ่ายคลิปด้วยนะฮะ พาท่านผู้ชมดูแต่ตรงนี้เขาปิดห้ามขึ้น ตรงนู้นก็จะเป็น คณะสายบุญครับ ของวัดจันทรประสิทธิ์นะครับ อำเภอบ้านไผ่ตำบลในเมืองนะครับ เขาก็จะมากันเป็นคณะ บรรยากาศแบบนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ วัดผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชมวัดผาซ่อนแก้ว นี่ บรรยากาศ โอ้แต่ผมหน้าผมก็หนาว เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นกระดิ่งครับ กระดิ่งเขียนชื่อมาห้อย เชื่อว่าเป็นกระดิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางนู้น ท่านผู้ชมดูฮะ นี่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  ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ นี่ผมบอกว่าคือ ที่มันสวยเพราะอะไรครับ มันเป็นดินแดนแห่งขุนเขาครับ ตรงนั้นก็จะเป็นข้างล่าง เป็นที่เดินลงไปเที่ยวได้ครับ ตรงนั้น ก็บรรยากาศมันก็จะเป็น คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็จะเป็นวัด เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูองค์พระพุทธรูปตรงนี้ฮะ สวยงามมากครับท่านผู้ชมเนี่ย คือมาทริปนี้ผมมาขับรถให้กับทางทางพระอาจารย์ท่านนะครับ พระอาจารย์สืบท่าน มากับพระอาจารย์สอนชัยพระพระอาจารย์สืบ เนี่ยท่านผู้ชมดู เนี่ย ก็บรรยากาศดีมากครับ จริงๆ ก็มันก็จะมีอย่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จำลองครับ พื้นที่จำลอง นะ เนี่ย หยอดเหรียญสิบบาทชมการทำนาข้าว อ๋อ มันก็จะคือมันจะเป็น คือถ้าเราหยอดเหรียญเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นการทำนาให้เราดูตรงนี้นะฮะ เนี่ย หยอดแบงค์ยี่สิบหรือเหรียญสิบชมการทำนาเกลือ อ๋อ ก็จะมีอ่าการทำนากงนาเกลืออะไรประมาณเนี้ย อ๋อ โอเคครับ หยอดเหรียญสิบ การทำน้ำตาลโตนดนะท่านผู้ชมดูเนี้ย เนี่ย ก็เป็นภูมิปัญญาในการสร้างนะครับ ศิลปะของคนไทยเราก็ไม่น้อยหน้าประเทศใดชาติใดนะฮะ เดี๋ยวไปตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชม ผมพามาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมวัดผาซ่อนแก้วครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็อากาศเย็นๆกำลังดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหล่อของ น่าจะเป็นพุทธประวัตินะครับ เป็นพระพุทธเจ้าตอนนั่งวิปัสสนาคือ นี่ครับ ฤาษีด้วยส่วนหนึ่ง ออกมาตรงนี้นะครับ คือบรรยากาศ บรรยากาศวัดผาซ่อนแก้วนี่มันแบบ ก็ ค่อนข้างดีมากนะครับ ถ้าใครผ่านมาเที่ยวมีตังก็น่ามาอยู่ฮะมาอยู่เลยตลอด นี่เป็นภูเขาที่แบบเป็นธรรมชาติมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย ผมได้มาเที่ยวคณะนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าไปหลายจังหวัดนะครับ ไปหลายจังหวัดไปหลายที่ ก็คือเป็นการท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยเนี่ยข้างบนเป็นอย่างเงี้ยฮะท่านผู้ชม ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดู เนี่ยดูตรงเนี้ย ก็จะมีทรงมีศาล ข้างบนก็จะห้อยโคมนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยนู่นทางนู้นก็จะมีเซวงเซเว่นอะไรต่างๆฮะ ก็ผมมารอบนี้ก็ได้เดินทางมาเที่ยว คราวหน้าผมก็จะพาท่านออกไปท่องเที่ยวอีกหลายๆที่ครับ ภาคเหนือรอบนี้ผมก็จะไปครบเลยครับ จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงรายนะครับ ขึ้นไปเลยตรงแม่ฮ่องสอนนะครับ จะขึ้นไปสุดนู่นเลย ก็ขับรถไปท่องเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นบรรยากาศที่พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่นี่นี่พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก บรรยากาศดีมากครับ ผมจะพาไปลานตรงนู้นนะฮะ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นญาติโยมด้วยแล้วก็พระ พระด้วยนะครับ มาอยู่ ตรงนู้นก็อาจารย์สอนชัยนะครับ เซลฟี่กันตรงนู้นนะฮะ ดูท่านผู้ชมดูตรงนู้น ดูวิจิตรมาก เนี่ย จะไปทางนี้นะ เดินไปทางนี้ ก็เป็นบรรยากาศครับ ผมก็เคยมาแล้วรอบหนึ่ง เคยมานานแล้วหลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยยังทำงานอยู่นะ นี่ท่านผู้ชมดู ดู ดูนะ ประติมากรรมสวยงามมาก สองท่านนั้นเซลฟี่เรียบร้อยแล้วหนุ่มทางนู้นนะ อาจารย์สองท่านนั้น เก็บภาพไว้เป็นบรรยากาศแล้วครับ คือมาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้นู่นฮะ เนี่ย ตรงนู้นก็จะเป็นญาติโยมส่วนหนึ่งแล้วก็มีพระมีอะไรด้วยที่ไปร่วมกันแจกของเด็กในภาคเหนือนะครับ คือวิถีบุญเนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกว่าความสุขมันอยู่ตรงไหนแต่ถ้าใครได้มาก็ผ่านมาก็จะรู้มีรู้สึกว่า คือได้ไปทำบุญด้วยได้มาเที่ยวด้วยครับมีความสุข ก็อย่างที่บอกครับว่า คนเรามันจะหาโอกาสอย่างนี้ได้ยากครับ ทำบงทำบุญหาโอกาสอย่างนี้ได้ยาก อันนี้มีนงมีน้ำด้วยฮะ มีนงมีน้ำด้วย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อันนี้ฟรีนะ ผมไม่ได้มีเหรียญมาตักทำบุญเลยเนี่ย ก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกท่านผู้ชมเนี่ย ใครผ่านมาก็ วัดผาซ่อนแก้วครับ ร่วมท่องเที่ยวทำบุญ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูตรงนั้นเทีย ผ่านเข้าไปตรงนั้นดู เดี๋ยวจะใส่เอารองเท้านะครับ นะฮะ บรรยากาศทางนั้นผมเคยมาแล้วผมเคยมาดูแล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็ข้างใต้ก็จะมีการทำบุญทำบุญอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะเอารองเท้าก่อนเดี๋ยวจะมาพาพาท่านผู้ชมไปดูตรงนี้ เพราะว่ารอบก่อนผมมาผมไม่ได้ไปทางนี้เลยฮะรอบก่อนที่มาไม่ได้ไปทางนี้ เดี๋ยวจะไปเดินไปดูทางนี้ดู เนี่ยพระอาจารย์สืบตามมาแล้วพระอาจารย์ที่เนี่ยครับ ท่านเป็น ครูสอน พระเณรนะครับที่โรงเรียนปริยัติธรรมที่วัด ก็ อย่างที่บอกครับ ชาวบ้านก็ร่วมบุญ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะฮะเดี๋ยวเดินมาดูทางนี้นะ แต่บรรยากาศท่านผู้ชมดูนู่นน่ะบรรยากาศสวยมากมากนะฮะ คือเขาสร้างได้ดีมากอ่ะศิลปะที่แบบ คือก็ต้องใช้งบสูงเหมือนกันครับเพราะว่าที่ดินมันเป็นพื้นที่ของภูเขา ตรงนี้ เนี่ยมีหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูตรง ตรงนี้ฮะตรงศาลาตรงนี้ดิ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ ตรงนู้นมีเซเว่นด้วยครับท่านผู้ชมมาก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกครับก็สะดวกหน่อย นะฮะ คือ ศิลปะเนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับการแปะพวกอ่า พวกหินพวกนี้ฮะคนไทยเราก็ไม่ใช่ฝีมือไม่ขี้เหร่นะฮะท่านผู้ชม ดูดิฮะเนี่ย ไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ย ดูสวยงามมากครับ ตรงนั้นคือเขาก็คงยังทำไม่เสร็จอ่ะ อุ้ย มีนกยุงด้วยเขาเปิดให้เข้าแล้วหรือยังครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูนกยุงครับเนี่ยดูดูนกยุง เนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมดู สวยงามมาก สวยงามมากครับท่านผู้ชมเนี่ยนกยุง แต่นี้เขายังคงยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปนะครับ น่าจะเปิดตอนเช้า เดี๋ยวผมจะพาไปเดินขึ้นไปดูศาลาตรงนี้สักทีที่ เนี่ยครับ น้ำวัดผาซ่อนแก้วครับเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ขวดนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ก็ว่ากันไปตามอัตยภาพครับท่านผู้ชม ไปขึ้นตรงนี้ มา อ๋อนี่มันที่มีที่ มีที่ไว้รองเท้าด้วยตรงนู้นทางไปห้องน้ำครับ ก็มีลานผ้ามุงผ้าไหมครับ ท่านผู้ชมทางนี้ มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยท่านผู้ชม <laughs> ไม่ลำบากอะไรครับน้ำเนื้อมีแจก นะ ก็ช่วยร่วมทำบุญทำอะไร ตรงนู้นก็เป็นที่สวยงามครับ เนี่ย ทางลงทางเลิงตรงนู้นนะฮะครับนู่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเลยครับท่านผู้ชม วัดผาซ่อนแก้วครับ ใครสะดวกว่างมาเที่ยวก็มาครับ ก็เอาบรรยากาศได้ฮะยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้น คณะสายบุญครับ คณะสายบุญของวัดจันทรประสิทธิ์ครับ ที่ ตำบลในเมืองครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ผมก็ได้เก็บคลิปตัวนั้นไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าขึ้นไปจังหวัดน่านกันครับ มุ่งหน้าไปไปจังหวัดน่านกันนะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงนะครับท่านผู้ชม ผมจะลงลงไปตรงนี้สักหน่อย
แม่แม่อยู่ไหนอ่ะ
ผมจะพาลงไปตรงนี้นะ
ยาย แม่หนูอยู่ไหน
ผมจะพาท่านผู้ชมลงไป
กับรองเท้า
ตรงนี้ครับ กราบขอพรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาลงไปกราบขอพรตรงนี้นะครับ พระหยกเขียวครับท่านท่านผู้ชม เขาเปิดหรือยังไม่รู้นะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดแล้วหรือยัง ดูท่านผู้ชม บรรยากาศของขุนเขาอากาศหนาวๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ พามามีสนามเด็กลงเด็กเล่นด้วย เด็กได้เล่นกันนะ ตรงนี้ นี่ก็เปิดแล้วหรือยัง ไม่ได้เปิด พาท่านผู้ชมมาดู ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูผ้าหยกเขียว นะ ก็เดี๋ยวจะกราบขอพรนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังวันทามิสารีริกธาตุอะระหังวันทามิ ทูระโตอะระหังวันทามิ อัตโยอะระหังวันทามิ สัพพโส อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธ นาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธ ปิติอินะครับ ครับ นี่ครับ เป็น พระแก้วหยกนะครับ สวยมากครับท่านผู้ชม ใครมาก็มาสักการะมาไหว้มาอะไรกันนะครับ เขาก็จะมีแต่นี่มันเช้าหน่อย ถ้าสายๆจะมีพระมารับสังฆทงสังฆทานอะไรต่างๆนะครับ วัดผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชม นี่หน้าหลวงพ่อแบบสวยมากครับท่านผู้ชมเนี่ย ดูหน้าหลวงพ่องามมากครับ ใครแวะผ่านมาก็มาเที่ยวครับ วัดผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ขึ้นมาบนเขา นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ ดินแดนแห่งขุนเขา ก็ดูมีความสุขครับสวยงามมาก ผมถือว่ายอดเยี่ยมครับ ผมได้ผ่านมาท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ ก็ อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปข้างนอกนะครับ ไปดู ที่ที่เป็น ทางโน้นนะครับ ของที่แพ็คมากับรถนะครับ ของที่แพ็คมากับรถ จะเอาไปทำบุญนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องปิดคลิปนะครับ ของวัดผา ซ่อนแก้ว ยังไงก็ตามมาดูกันครับ กับ สายบุญนะครับ ร่วมทำบุญ มานะครับ ก็ตามกันมาดูครับท่าน ขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องพเนจรข่าวด้วยนะครับ ยังไงก็ตามกันมาดูนะครับ ก็ท่านมาดูผมก็มีรายได้เนี่ย เดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม